อัปเดตราคาปุ๋ยวันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรับเพิ่มราคาหลายสูตร เรามาติดตามสถานการณ์ราคาปุ๋ยกันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีอัปเดตตารางซื้อขายนะครับราคาปุ๋ยล่าสุดในวันนี้ประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับซึ่งได้ทำการอัปเดตข้อมูลล่าสุดนะครับให้กับทางพี่น้องเกษตรกรทุกท่านหลายๆสูตรนะครับมีปรับเพิ่มด้วยกันนะครับประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า บาทต่อกระสอบนะครับจะมีสูตรไหนที่ปรับเพิ่มกันบ้างนะครับเราไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เรามาดูตารางอัปเดตราคาซื้อขายปุ๋ยล่าสุดในวันนี้นะครับยี่ห้อปุ๋ยตากระต่ายบินสูตรปุ๋ย สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ นะครับราคาเดิมนะครับซื้อขายอยู่ที่ แปดร้อยสิบห้า บาทต่อกระสอบราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ บาทจนถึง แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับซึ่งมีปรับราคาเพิ่มเติมนะครับบวกอีก ยี่สิบ บาทต่อกระสอบนั่นเองครับ สูตรปุ๋ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับราคาเดิมนะครับจะอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทสำหรับราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทจนถึง เก้าร้อยสิบ บาทนะครับซึ่งปรับราคาเพิ่มต่อกระสอบนะครับอยู่ที่ สิบห้า บาทต่อกระสอบนั่นเองครับ และสูตรปุ๋ย สิบหก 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 นะครับราคาเดิมนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทมีปรับราคาเพิ่มเติมต่อกระสอบนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อกระสอบนั่นเองครับ สูตรปุ๋ย สิบห้า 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 นะครับราคาซื้อขายเดิมนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อกระสอบสำหรับราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ บาทจนถึง หนึ่งพันห้าสิบ บาทมีปรับราคาเพิ่มนะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อกระสอบนั่นเองครับ สูตรปุ๋ย สิบหก แปดแปด นะครับราคาซื้อขายเดิมอยู่ที่ แปดร้อย บาทราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ แปดร้อยสิบ บาทจนถึง แปดร้อยสามสิบ บาทต่อกระสอบนะครับมีปรับราคาเพิ่มเติมนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อกระสอบนั่นเองครับ เรามาดูในส่วนของยี่ห้อปุ๋ยตาม้าบินนะครับสูตรปุ๋ย สี่สิบหก ศูนย์ศูนย์ ราคาเดิมจะอยู่ที่ แปดร้อยสิบ บาทนะครับราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่ แปดร้อยสิบ บาทจนถึง แปดร้อยสามสิบ บาทต่อกระสอบมีปรับราคาเพิ่มนะครับอยู่ที่ ยี่สิบ บาทต่อกระสอบนั่นเองครับ สูตรปุ๋ย สิบห้า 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 นะครับราคาเดิมจะอยู่ที่ หนึ่งพันสิบ บาทราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่กระสอบละ หนึ่งพัน บาทจนถึง หนึ่งพันแปดสิบ บาท มีปรับราคาเพิ่มเติมนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อกระสอบนั่นเองครับ ยี่ห้อปุ๋ยตรามงกุฎนะครับสูตรปุ๋ยยี่สิบแปด ยี่สิบราคาเดิมจะอยู่ที่เก้าร้อยเจ็ดสิบบาทราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่กระสอบละเก้าร้อยสี่สิบบาทจนถึงเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับมีปรับราคาเพิ่มนะครับอยู่ที่ยี่สิบบาทต่อกระสอบนั่นเองครับและสูตรปุ๋ยสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับราคาเดิมจะอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ บาทราคาซื้อขายในวันนี้นะครับจะอยู่ที่กระสอบละ หนึ่งพันยี่สิบ บาทจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับมีปรับราคาเพิ่มเติมอยู่ที่ยี่สิบห้า บาทต่อกระสอบนั่นเองครับ สำหรับยี่ห้อปุ๋ยตารถเกษตรนะครับสูตรปุ๋ยสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ราคาเดิมจะอยู่ที่แปดร้อยบาทนะครับราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่กระสอบละแปดร้อยบาทจนถึงแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับมีบวกเพิ่มนะครับอยู่ที่สิบบาทต่อกระสอบนั่นเองครับ และในส่วนของยี่ห้อปุ๋ยตาเรือใบไข่มุกนะครับสูตรปุ๋ยยี่สิบห้า เจ็ดเจ็ดราคาเดิมจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับราคาซื้อขายในวันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับมีปรับราคาเพิ่มต่อกระสอบประมาณยี่สิบบาทต่อกระสอบนั่นเองครับ ในส่วนของสถานการณ์ซื้อขายปุ๋ยนะครับปุ๋ยยูเรียสี่สิบหกศูนย์ศูนย์นะครับมีปรับราคาขึ้นตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมานะครับตันละสองร้อยบาทจนถึงห้าร้อยบาทต่อตันนะครับก็แล้วแต่เจ้าด้วยนะครับในส่วนของแนวโน้มก็ยังคงปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเรายังต้องดูและติดตามกันต่อไปนั่นเองครับ และสูตรปุ๋ยอื่นๆนะครับสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สิบหก สิบหก แปด สิบหก สิบหก สิบหกนะครับและสิบห้า สิบห้า สิบห้าตั้งแต่วันที่สี่สิงหาคมที่ผ่านมานะครับมีปรับขึ้นมานะครับในอัตราตันละสามร้อยบาทจนถึงห้าร้อยบาทต่อตันนะครับ สำหรับแม่ปุ๋ยนะครับยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะครับปุ๋ยสูตรตัวหนาสูงนะครับสี่สิบศูนย์ศูนย์ สามสิบศูนย์ศูนย์นะครับยี่สิบแปดแปดและยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดเจ็ดเจ็ด สิบแปดแปดแปดนะครับก็มีปรับราคาขึ้นแล้วนะครับอยู่ที่สามร้อยบาทจนถึงสี่ร้อยบาทต่อตันนั่นเองครับ และในส่วนของแม่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับก็ปรับราคาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทจนถึงห้าร้อยบาทต่อตันนะครับแนวโน้มก็ยังมีขึ้นต่อไปอีกนั่นเองครับ สำหรับแม่ปุ๋ยสิบแปด สี่สิบหก ศูนย์นะครับมีการปรับราคาต่างประเทศขึ้นนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันถ้าได้ใช้ปุ๋ยตัวกลางสูงนะครับแนะนำให้ซื้อได้นะครับในช่วงที่ใช้ไม่เกินกันยาจนถึงตุลาคมนะครับในบ้านเรานะครับก็จะมีการปรับราคาขึ้นแล้วจนถึงห้าร้อยบาทจนถึง หนึ่งพัน บาทต่อตันนั่นเองครับ ในส่วนของตลาดสินค้าปุ๋ยนะครับเริ่มทยอยขาดตลาดนะครับเนื่องจากสินค้าหมดก่อนที่เรือจะเข้านะครับความไม่แน่นอนของราคาที่ผันผวนไวนะครับน่าจะทำให้ผู้นำเข้านะครับกำหนดปริมาณการใช้จริงได้ยากนั่นเองครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับราคาซื้อขายปุ๋ยในช่วงนี้นะครับซื้อได้ให้ซื้อไว้ก่อนนะครับราคาที่ต่ำกว่าตารางเกิดจากนะครับร้านค้าต้องแข่งขันกันสูงนะครับการขายในราคาเก่านะครับคือวิธีการดึงดูดลูกค้านะครับได้ดีที่สุดนั่นเองครับ เช่นเดิมนะครับในส่วนของราคาซื้อขายปุ๋ยในแต่ละพื้นที่นะครับจะไม่เท่ากันนะครับเนื่องจากค่าขนส่งและค่าดำเนินการนะครับที่ต่างกันทางเรานะครับจึงได้แจ้งเป็นแนวทางให้กับทางพี่น้องเกษตรกรนะครับได้รู้นะครับในการซื้อขายปุ๋ยในช่วงนี้นะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างเพื่อเป็นตัวตัดสินใจในการซื้อขายนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ